สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบอกได้เลยว่าลูกค้ามาไกลจากจังหวัดตากนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของลูกค้ากันนะคะ ถ้าเกิดเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะสวัสดีโต้งกับแป้งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
เรามาสอบถามความรู้สึกนิดนึงรู้จักปฏิพัทธ์ได้ยังไง
ในดูใน YouTube ครับพี่
ดูใน YouTube มาเนาะเห็นรถแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม แล้วก็มีคนแนะนำมา
ใช่ไหมอืมว่าที่นี่เป็นไงเห็นรถแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ดีดูแลดีครับ
กล้องด้วย
ไปนั้นง่ายไหมเซลล์บริการดีไหม
ใช่ครับ
อ่าเอาแนะนำ
บริการดี
ไปคืนดิไปคืนดิ
หน่อย
<laughs> เธอพูดดิ
บริการดีค่ะ
แนะนำหน่อย
อ่า
จัดดีจัดเต็มค่ะ
เป็นไงบ้าง
มาเลย confirm
นี่นะคะ ใครอยากได้รถดีๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ แนะนำมาที่ปฏิพัทธ์ออโต้เนาะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะเนาะบางทีเนี่ยจองรถตั้งแต่ยังไม่เห็นรถเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
มั่นใจในคุณภาพนะคะนะ รถ
ใช่
ค่ะ
สามารถเลือกได้ด้วยนะคะนะลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้นะคะ
ใช่
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขออวยพรใกล้ปีใหม่แล้ว ขออวยพรให้ลูกค้าทั้งสองนะคะ
ครับผม
พารถคันนี้ขนเงินขนทองมาร้อยล้านพันล้านนะคะนะใครถ้าอยากมีโชคดีแบบนี้ ก็ให้มาที่ปฏิพัทธ์มาหาเซลต้าได้นะ
ได้เลยค่ะ
ได้แล้วครับ
คะ วันนี้ขอขอบคุณแม่ด้วยค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งใครอยากได้รถตีมาที่
ครับผมขอบคุณครับ ปฏิพัฒน์ออโต้ครับผม
ปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ